10 ช็อตรีแอคชั่นของม้านั่งสำรอง NBA เปิดกันด้วยเคชาวเลข้ามเข้าไปผลักร่วงยิงลงแล้วดูข้างหลังมันทำรายการ ดีใจจนร่วงเก้าอี้กันหมด ช็อตที่ 2 ดานิโลกาลินารีจัดยิง 3 พี่ชายเป็นคนอิตาลีม้านั่งสำรองเลยจัดท่าอิตาลีแบบรู้งาน
มึงเป็นอะไร
ช็อตที่ 3 ดินวิดี้ยิง 3 เสร็จลูกทีมถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ต้องลุกขึ้นมาเต้นกัน คิดถึงบรุกลินเนสปีนั้นเลยโคตรมัน ช็อตที่ 4 ลูก้าหลุดมาขึ้นมือเดียวแล้ว dunk อัดหน้าเอาพวกตัวประกอบอึ้งตาแทบจะถลนออกมา ไม่ใช่แค่พวกตัวสำรองพี่ชายก็เอาอีกคน ช็อตที่ 5 แลนเหยียบเท้าจนเขาปลิวแถมยิงลงอีกแล้วดูม้านั่งสำรองแต่ละคนไม่เชื่อสิ่งที่เห็นตรงหน้าเจเวลถึงกับต้องมานั่งกุมขมับช็อตที่ 6 แม็กซ์ step back ยิง 3 ใส่เต่าโคตรสวยแล้วเพื่อนถึงกับอึ้ง oh my god พี่ชายถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้เพราะเจอลูกนี้เข้าไป ช็อตที่ 7 แกเรตเทมเปิลหลุดเดี่ยวโรนัลโดขึ้น dunk นิ่มๆ แต่ดูเหมือนเพื่อนร่วมทีมจะบอกว่าไม่สวยดูหน้า KD ดิ ช็อตที่ 8 หัวหน้ากองเชียร์นานๆทีได้ลงเล่นจัด spin move แล้วขึ้น dunk อัดหน้า ใครเห็นก็ต้องอึ้งดิมันเล่นบาสเป็นด้วยเหรอเตอเนี้ย ยานิสนี่อึ้งจัด ช็อตที่ 9 โจแฮร์ริสตัดมาแล้วขึ้น dunk ทำลูกทีมแต่ละคนกระโดดเต้นแทบบ้า พอบอลยัดลงห่วงเท่านั้นแหละลูกทีมก็เครื่องติดพร้อมใจกันลุกขึ้นมาเฮ ช็อตสุดท้ายโกปล่อยหมุนตัวแล้วยิง fade ลงด้วยนะ ม้านั่งสำรองอีกฝ่ายถึงกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง